เปิดบ้านนก ศิขรินธารถูกจ้างเดือนละล้านให้อยู่เฉยๆ หลังแต่งเศรษฐีฮ่องกงถูกจ้างเดือนละล้านให้อยู่เฉยๆ เปิดบ้านนก ศิขรินธาร สี่สิบหก ปีมีสามีเด็กกว่า สิบสอง ปี แถมหวงหนักถึงขั้นไม่อยากให้มีลูก เธอยังเผยอีกว่าเดิมทีเคยมีเศรษฐีรวยระดับประเทศมาจีบ แต่เธอรับไม่ไหวเพราะหน้าบานมากเหมือนมดดำ และกลัวเวลาทานข้าวด้วยกันฟันปลอมจะหลุดออกมา ด้วยความเป็นคนตลกสนุกสนาน สาวนกถึงกับลั่น สวยมักนกตลกมักได้ เผยถึงสามีหนุ่มไรอัน อายุอ่อนกว่า สิบสอง ปี พบรักในผับเห็นแล้วรู้สึกว่าใช่เลย เขาเป็นเพื่อนของรุ่นน้อง ตอนนั้นเขาเหมือนเงาะเลย รู้สึกสายพันธุ์แปลกดีน่าค้นหา เลยขอพินบีบีเขาเลย เราไม่คิดเยอะผ่านอะไรมาเยอะ ที่ได้มาถือเป็นโบนัสแล้ว เคยมีคนรวยระดับประเทศมาจีบ แต่สาวนกรับไม่ไหว บ้างก็หน้าใหญ่เหมือนจานดาวเทียม ส่วนไรอันชอบเราเพราะเราเป็นแบบนี้ เราเป็นคนโก๊ง ตลก เรารุ่น limited หาไม่ได้แล้ว อยู่ด้วยแล้วสนุก คบมา เก้า ปี ตอนไรอันอายุ ยี่สิบห้า ปี คบมาปีแรก ไม่ราบรื่น เพราะไรอันไปเรียนต่อที่อังกฤษ ฝ่ายชายขี้หึง สาวนกไปถ่ายรูปกับผู้ชายมีซิกแพค มีเรื่องกัน เขาไม่เข้าใจ เลิกกันสามสัปดาห์ ตอนหลังเคลียร์กันเราเสียใจ เพราะเรานิมิตมาแล้วว่าแฟนเราต้องลูกครึ่ง อยู่บ้านที่ฮ่องกง ก่อนนอนหลังสวดมนต์ก็มโนไว้แล้ว ว่าต้องเป็นแบบนี้ ก็ได้อย่างนั้น แล้วจะเลิกกันเหรอ สุดท้ายฝ่ายชายทนไม่ไหว ผู้หญิงคนนี้เขาขาดไม่ได้ บินกลับมาง้อ คบยาวเก้าปี เขาดูแลเราดีมาก เราไม่อายที่จะพูดว่าชีวิตดีมาก ให้คะแนนเต็มร้อย ตื่นมาก็มีความสุขทุกวัน เขาโรแมนติก ดูแลใส่ใจ มารายการยังตามมา ไม่รู้ว่าเราลงนะอะไรไว้หรือเปล่า ตามเราตลอด คนมาว่าได้เป็นหลักล้านต่อเดือน คือไม่ขอพูดเรื่องนี้ได้ไหมคะ เรารับหลายทาง ทั้งเงินเดือนภรรยา สามีเพิ่งให้ตำแหน่ง ซึ่งเขาเป็นอะไรไป ฉันก็ฮุบอะค่ะ โชคดี เราเป็นคนดีไซน์สามีนะ อยากมีสามีเป็นคนฮ่องกง ทำธุรกิจ คือแผนไว้ตั้งแต่เด็กๆ เราชอบอยู่กับคนสองวัฒนธรรม แล้วไรอันเขาเคยอยู่เมืองไทย เขาก็จะเข้าใจวัฒนธรรม เข้าใจเราได้ เราชอบแฟชั่น แฟชั่นแบรนด์ แล้วได้สามีเป็นคนซักผ้าให้อีกอะ คิดมาตั้งแต่เด็กๆก็ได้จริง ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ชายขอแต่งงานตลอดนะ สวยอะ เขาห่วงเรามากจริงไหม ห่วงมาก มีอยู่วันหนึ่งเราไปถ่ายรูปกับผู้ชายมีซิกแพค แล้วเขาโมโหมาก ก็เลิกกันเลย จากนั้นมาก็เป็นอันรู้กันกับเพื่อน แล้วทุกครั้งก็เวลาถ่ายเพื่อนกับเก้งกวางก็จะบอกเขาว่า คนนี้เป็นเก้งกวางนะ ตอนนั้นเลิกกันได้ประมาณ ยี่สิบ วัน เขาก็กลับมาง้อ เห็นว่าผู้ชายจะจับให้เราท้อง ใช่ เขาเพิ่งมาสารภาพ เราตลกมาก ก็ผู้ชายเขาบอกว่าตอนแรกคุยกันเรื่องลูก ซึ่งจุดประสงค์ชัดเจนเราไม่อยากมี แล้วด้วยวัยมันบังคับให้คุยกันเรื่องลูก เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากมีเหมือนกัน เพราะความห่วงเราถึงขั้นที่ว่าไม่อยากให้แชร์ความรักให้กับใคร เราเลยถามว่าทำไมตอนแรกถึงให้ฉันท้อง เขาก็บอกว่าก็ฉันจะจับเธอไง ชีวิตทุกวันนี้เราโรแมนติกอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่ชอบเซอร์ไพรส์ตลอด พอเราลงเครื่องเขาก็จะมารับตลอด เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ค่ะ